ฮัลโหล สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็กำลังอยู่กับ Hitman Blood Money กับเจ้าเดิมครับ เทนนี่ Pein นะฮะ โอเคครับแอบ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ Silver Bullet เอ้ย กระเป๋าคู่ใจฮะ กระเป๋า sniper อ้าวไงฮะ โอ้ย ผูกเชือกรองเท้าให้เปล่า เนี่ย เหนื่อยเหนื่อย ฮัลโหล เอาวิ่งวิ่ง
Nice stride, friend, but
อ้าว
you'll ruin your feet in those shoes.
ครับครับ <laughs> มึงพูดอะไรอ่ะ อ๋อ เช้านี้ยังไม่ได้อาบน้ำมาเลยนะฮะ เอเจนต์สี่สิบแปดเอ้ยสี่สิบเจ็ดอาบน้ำแม่งเลย โอ้ย อ๋อ เย็นฉ่ำ โอเค เรียบร้อยนะฮะ อาบน้ำ อ้าว โอ้รถฮอทดอก ครับ นี่เลยฮะ พอยซันแม่ง อึ๊บ โดนัท ฉีดลงไปในโดนัท อึ๊บ หยิบโดนัทมาครับ โอเค ข้างในรถตู้นี้ก็จะมี เอ่อ พุทธเดโนนัท โอเค มีพวก ตะลัวหรือตัวไรอยู่นะฮะ เฮ้ย ง่าย โอ้ เจอเพื่อนนะหัวโล้นเหมือนกันเลย
Fresh donuts. How cool is that?
ใส่ชุดก็เหมือนกัน เนี่ย
Full disclosure, we're actually F B I.
อ่าฮะ เอาไปแดกซะ เหี้ย ใส่ยาพิษนะเว้ย แดกไป เฮ้ย สงสัยครับ มีคนสงสัยนะ แดกยังวะ เฟซบุ๊กทั้งมา เออฮ่าฮ่า เออฮ่า เออฮ่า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 โอ้ย โคตรเดือดดอก อืม สตีวิดีโอเทป โอเคครับเป็นสุดเรียบร้อยนะ ตอนนี้เราก็ อืม คอหามัน ทำไงวะ เนี่ย เออ แบบนี้นะฮะ ไรเฟิลเขตเรา โอเค เมื่อเราคอแล้วเราก็ต้องมานี่นะ เฮ้ย ไอ้คนขายโดนัทนี่ ไปสักทีดีฮะ เอฟ บี ไอ มาอีกอะ พี่ รีบแล้วครับ สัตว์ ไอ้ฟันเขตกู โอ้ยอ่ะ ไงพวก ฮ่าฮ่า มันก็ต้องเชิญอยู่แล้วนะ
What is wrong with this piece of mierda?
What's it wrong อ่ะ อย่าพึ่งดีกว่า โอเค ตายซะ แล้วก็ซ่อนศพนะครับ ทำการซ่อนศพมือ เป็นการฆ่าที่ยับเยินมาก โอ้ โอเค เลือดเจิ่งนอง
Second down and nine from their own
โคตรเนียนเลยมีเลือด <laughs> มีเลือด
Just over nine minutes to go in the quarter, and they need to score on this drive.
The bleeder.
อ่า โอเคครับ พวกมันจับเราไม่ได้นะฮะ
Some
เนียนจุงเบย ไงครับ คุณขายโดนัท
Is not believed to have been the president's first choice.
โอ้ย เฮ้ย ทางไหนวะ ทางนี้ ทางนี้ Open the door. เดินไปเรื่อยๆ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะ ตอนนี้ อ่า ทำไงดีอะ เฮ้ย นี่นะ วิ่งชนแม่ง ไอ้นายอะ วิ่งชนเลย ขายประกันนะครับ ตรงนี้ โอ้ย ทำไงดีวะ โอ้โห มีลายเข้ามาไง เดินเล่นดีกว่าฮะ จริงๆ <laughs> อ้าไปของเล่นแล้ว สไลเดอร์ โอ้ อ้าว ไอ้เหี้ย ขึ้นไม่ได้ โว้ย อะไรวะเนี่ย แน่ เล่นนี้ก็ได้ โดด โดดไงวะ นี่ทำความสะอาดไปกระโดด ลงน้ำ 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 เฮ้ย โอเค ไงต่อวะ อืม ครับ เราจะมาเพิ่มเสียงเกมมัน อ่า อ่า โอเค โอเคครับ เสียงผมจะได้ไม่ดังเกินนะ อ๋อ โอ้ มีสระว่ายน้ำในนี้ด้วยอ่ะ อืม บ้านมันหรูนะจริง โอ้ อ่างอาบน้ำ ไอ้นี่ครับ อุ้ย สวรรค์น่านะ ร้อนด้วยที่ เฮ้ย เปิด เปิด ภารกิจครับ อ่า ตลก ไอ้ เชี่ย ไอ้หัวเราะวะ เออ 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 อู้ อู้ ยิงแม่งเลย อ่ะ แล้วเป้าหมายเรามาอีกแล้ว คุณหนู แห่งบ้านสายทองแห่งหลังนี้ โอเค ที่ที่เราก็คือค่ายเฮียนี้ ไอ้หนุ่มเนี่ยแหละ ไปดิ เออ นะฮะ พอมันเข้าไปแล้วเราก็ ฆ่ามันอย่างเงียบๆครับ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ฆ่าแม่งเลยอ่ะฮะ แล้วก็เอาสูตรมันมาครับอ่า โอ้โห ยังกับไข่ดาว เอเจนต์สี่สิบ สี่สิบเจ็ดเราเออ ติดสี่สิบแปดตลอดเลยอะจริงๆ เอ เค บี ง่าย โอเค
The pool isn't the only thing I need serviced.
เชี่ย เอาแล้ว เอ้เอ้เอ้ยดีใจดีใจ
Come on.
มีอะไร คุณหนูคุณหนูโอ้ว้าวว้าว อันตูดนะ <laughs> ทำไมมันเดินแบบนั้นวะ เมาอ่ะน่ะ <laughs> ดูแม่งเดินดิ ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อ ไอไม่มีเลยไอไม่มีเลยไอไม่มีไอไม่มี ไอไม่มี โอ้เดินอัปปีชนมากอะฮะ ดูแม่งแต่งชุดว่ายน้ำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เลย
Don't worry, he's clean.
ไม่ ต้อง
Until I get him alone, anyway.
เย เราจะไปทำความสะอาดห้องรันกันนะ เราจะทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมเลย อันนะ โอ้โห กวนใจท่าเดินแม่ง เดินไปไหนฮะ อ่ะ เดินช้าจริง <laughs> เออ จ้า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 มาแล้วมาแล้ว
Follow me.
โอเค follow แน่ครับ เอาทวิตเตอร์มาดิ
The new vice president was sworn in at a Rose Garden ceremony at the White House earlier this morning.
<laughs> ตายฮะ มุกไม่ หาพาเพื่อนเครียด
Mister Daniel Morris is not believed to have been the president's first choice.
ตูด เอาหน้าไปซุกได้ไหมเนี่ยเออไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่สเปคนะครับ ผมหน้าแก่ เดี๋ยวผมสั้นก็เถอะ อ่านะ ว้าว้าเอาแล้ว เอาแล้ว สแปดบวกแน่นอนนะฮะ
I'll just prepare myself for a bath. Don't move a muscle.
ว้าว Oh yeah don't move don't move <laughs> don't move I need I want move ว้าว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  ไปหลบในตู้ได้ปะ โอเค ทำอะไรอยู่วะ ว้า อดดูเลย อดดูเบย
I'm not in the mood after all. I need a drink.
อ๋อ ต้องการดื่ม ดื่ม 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 เอาขวดเหล้าขวดเบียร์
I'm not in the mood. Go back down. I need a nap.
บ่นอะไรวะ อ๋อ เอาแล้ว ฮะ นอน นอนสิ นอน โอ้โห มุมดีใช่ย่อยแล้วตรงนี้ นอน นอน อ่า อ่า ฮะ ไม่รู้ ไม่รู้สิ ดินเบย โอเคฮะ ได้เพนมาแล้ว ที่เหลือ เพน เอาเพน เพนยังไงเอา เฮีย ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย ไปแล้วว่า ทางไหนวะ ทางนี้หรือเปล่า ใช่ปะ ไม่รู้อะ จำไม่ได้ อ้าว จำไม่ได้ คุณแม่ ตึกตึก ตึก อ๋อ อ๋อ ทางไหนอ่ะ อ๋อ คิดจำไม่ได้อะ ทางไหนวะ หายเงี้ย อ๋อ เห็นแม่งออกมาจากทางนี้ อ๋อ ทางเดิม โอเค เนี่ยแหละ ถูกแล้ว เฮ้ บายบาย เปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า เปลี่ยนสูท เปลี่ยนสูท วิดิเชียนโดนัท <laughs> ตายหายหมดนะ ไปแล้วเว้ย ไม่อยู่แล้ว ภารกิจเสร็จสิ้นเสร็จสมบูรณ์นะ Escape เฮ้ เอ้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 อะไรวะ Yeah, the ghost the ghost the ghost ghost shell ว้าว ฮ่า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  โอเคครับ part นี้จบกันเท่านี้นะกันนะครับ แล้วก็ติดตามต่อกัน part หน้านะฮะ สวัสดีครับ
Throw it away, forget yesterday. We'll make the greatest day. Won't hear a word they say. Don't know us anyway. Watch it burn.